จับปูกันค่ะทุกคน ฝนตกใหม่ๆ วันนี้ นี่อีกตัวหนึ่ง นี่ ปูเยอะมากเลย นี่ค่ะ ได้ครึ่งครุแล้ว นี่ มันอยู่ตามนี้ นี่ นี่อีกตัวหนึ่ง จับไม่ได้ นี่ ปูเยอะมากเลย จะเป็นนาหว่านใหม่ๆ ต้องหลบหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเจอเจ้าของเขาเจอ นี่อีกตัวหนึ่ง จับไม่ได้ นี่ต้องใช้มือ ไม่ทัน แต่ต้องใช้มือ เพราะว่าตะคีบไม่ทัน นี่ <laughs> เจอหนีบซะ ต้องโงยจ้ะ นี่มุยขึ้น นี่เจ้าคลิป นึกมือเจียนะ จับปูด้วยมือเปล่า นี่ นี่ เซียนจับปู เซียนจับปู นี่อีกตัวหนึ่ง นี่ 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 ต้องใช้ความไว นี่อีโต้ง อีโต้ง อีโต้งเลยนี่ นี่ นี่ เจออีโต้ง เขาเรียก อุ้ย ไม่ทัน ว่าแต่ขมเมา ขมเมาแม่เวียต้องอ้อเลย นี่ กามโกรงอันนี้ เห็นแต่ดำๆ มันหมดเลย นี่ นี่ ไม่ทัน กีบเตือนดิ คีบไม่ทัน หลุดซะ เก็บ นี่เก็บตะยม ធំម៉ាត់នេះ កាត់ស្រូវម៉ាត់ នេះតែមួយស្រែទេនេះ 2 គីឡូ បានហើយ 2 គីឡូមួយស្រែ។